วันนี้น้องหมิงหมิง น้องหลี่หมิง ได้มาขับรถรอบหมู่บ้านอีกแล้ว เช้านี้สถานการณ์โควิดในนครปฐม กำลัง หวาดระแวงไม่น่าไว้ใจครับ น้องหมิงหมิงไม่ได้ไปไหน หลี่หมิงอยู่ในบ้านหมิงอยู่บ้าน ขับรถสำรวจพื้นที่รอบๆบ้านกับคุณพ่อนะครับ เช้านี้สำรวจพื้นที่กับคุณพ่อ น้องหมิงหมิงไม่ได้ไปไหนครับ ข้างนอกน่ากลัวครับ น้องหมิงหมิงขับรถอยู่ในหมู่บ้าน นะครับ ไม่ได้ไปไหนครับ เช้านี้ไปส่งคุณแม่ทำงานแล้ว น้องหมิงก็มาขับรถกับคุณพ่อครับ บีบแตรด้วย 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 ปีม ปีมด้วย ปีมปีมด้วย on the wheel ด้วย the bus ด้วย the horn ด้วยปีมปีม ครับ bye bye กันครับน้องหมิงหมิงสวัสดีครับเช้านี้น้องหมิงหมิงขับรถแล้วครับ คุณพ่อพามาขับรถ รอบๆบ้านนี่แหละครับ จะได้ปลอดภัยเนาะ ไปข้างนอกกลัว เดี๋ยวติดโควิด ไปส่งคุณแม่ทำงานแล้ว พวกเราก็ มาเดินออกกำลังกายนะครับ น้องหมิง ถ่ายคลิปสั้นๆเนาะ ครับเดี๋ยวจะได้อัพลง YouTube นะ ครับ น้องหมิงขับรถสวยๆตีวงสวยๆ ได้ครับ ตรงนี้นะครับ น้องหมิง มาขับรถตรงนี้นะครับ แล้ว นี่ครับ ถนนครับ เงียบสงบดีครับ มันเป็นหมู่บ้านปิดที่ว่าคนนอกไม่ได้เข้าเนาะ นอกไม่ได้เข้า ปลอดภัยสูง ผู้คนไม่พลุกพล่าน หนามนะระวังมันเกี่ยวเอา ไปครับบ๊ายบาย น้องหมิงครับ น้องหมิงครับ แนะนำตัวเองด้วยครับ น้องชื่อ น้องหลี่หมิงครับ เรียกหมิงหมิงก็ได้ครับ ชื่อจริงชื่อน้องเด็กชาย บวรวิทย์กันท่าเมืองลีครับ มีรถมาหนึ่งคันครับ ให้ไก่ หนูชื่อเด็กชายบวรวิทย์กันท่าเมืองลีครับ หนูมีพี่ชาย4 คนครับ หนูเป็นน้องคนเล็กครับ คุณแม่หนูเป็นพยาบาลครับ คุณพ่อเลยต้องเลี้ยงลูกตั้งแต่เล็กๆเนาะ ตั้งแต่คลอดเลย ตั้งแต่แม่คลอดแล้ว ตั้งแต่2 เดือน พอคุณแม่ต้องไปทำงาน ใช่ โอเค วันนี้ เอาตรงนี้เนาะ แค่นี้นะ บ๊ายบายก่อนครับ บ๊ายบายสวยๆครับ วันนี้แค่นี้ครับ